เออ ไม่เคยชมใครว่าน่ารักก็นอกจากแค่นี้แค่คนเดียว
เซลมาก เซลมาก
พีคไม่มีไหลให้ซบแต่มีมือให้กอดนะจ๊ะ
เสี่ยวมาก เสี่ยวมาก
พีคไม่พร้อมสู้แต่พร้อมที่จะรักแค่มิ้นคนเดียว
พีคไม่ได้ยิน เขิน
ขอเสียงให้พีคมิ้นหน่อย ผู้ที่เขารักกันเป็นของคุณแล้วนะครับผม
แรงมาก
ไปเลย หยุดหน่อย
เออ
และนี่คือพี่ของพีคนะครับผม
เย้
ทุกคนสนุกกันไหมครับ
สนุก
สนุกเนาะ พี่ก็สนุกเหมือนกัน เมื่อกี้ทุกคนได้ยินกันชัดใช่ไหมครับ แหมชัดสินะ ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วรู้สึกไงคะ
ไม่รู้จะพูด คนรักพวกเราไหมครับ
รัก
แค่นั้นสบายใจแล้ว พรุ่งนี้กินอะไรดี พรุ่งนี้วันอะไร
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
อะไรนะครับ
อันนี้มันได้ไหม
<laughs>
เออพีคนู่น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  ไม่ทันละ ไม่ทันละ พีค พีค
ใครอ่ะ
ไปไหนแล้ว
ไม่ไงไมกี้
ไมกี้ไมกี้ไมกี้ ไมกี้ โอเค พีคคือผู้ถูกเลือกเกิน
ไมกี้ไม่เอาอะไรแล้ว